โอเค หนึ่ง สอง สาม ไป สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาติดสติกเกอร์ที่ขวดเจลแอลกอฮอล์ของเรานะคะ ขวดเจลแอลกอฮอล์ที่ทุกคนต้องใช้ในชีวิตประจำวันเนาะเราก็เอามาติดสติกเกอร์เพราะว่าจะทำให้มันเนี่ยไม่น่าเบื่อนะคะ เพราะถ้ามันเป็นขวดโล่งๆเนี่ยมันจะดูน่าเบื่อเกินไปเนาะเรามีสติกเกอร์หลากหลายมากนะคะ ซึ่งใครอยากได้นะคะเราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะงั้นเราไปเริ่มติดกันเลย เรานะคะก็จะเลือกว่าจะติดสติกเกอร์ตรงไหนแล้วก็เลือกว่าจะเอาสติกเกอร์อันไหนมาติดนะคะ ซึ่งแบบเราอะ plan ว่าเราอะจะติดเป็นชื่อเรานะคะ แล้วก็แบบว่าเป็นแบบโบรอบๆอะไรอย่างนี้เนาะมันจะได้แบบเออดูสวย อืม มันในหัวนะไม่รู้ว่าแต่มันจะสวย จะสวยเหมือนที่เรา plan ไว้หรือเปล่านะคะ ซึ่งเรานะคะเลือกมาเป็นสีฟ้าเนาะที่แบบว่าจะติดด้านนอกเนาะ อืมมันดูสวยดีนะคะ เราก็เลยเลือกมาติด แล้วก็เราดึงขาดด้วยนะคะ ตรงนั้น มันก็เลยแบบอืมแหวงแล้วเราคิดว่าเราจะเอามาแปะเพิ่มแต่มันก็ไม่ได้เนาะเพราะว่ามันขาดไปแล้วเราก็ติดบนมากๆเลยเราก็เลยแบบอืมติดไม่ได้ แล้วเราก็ตัดสินใจที่ตัดสินใจที่จะแกะออกนะคะ เพราะว่ามันไม่สวยเนาะ เราก็เลยเราก็เลยตัดสินใจที่จะแกะมันออกนะคะ แล้วเราก็ที่เราก็พยายามที่จะเปลี่ยนแบบว่าไม่ทำให้มันขาด แล้วเราก็เปลี่ยนสีนะคะ เอาไปติดในฝั่งตรงข้ามเนาะ ครั้งนี้ไม่ขาดแบบเท่มาก รู้สึกดีแล้วมันก็ขาดอีกรอบหนึ่ง เราไม่เหมาะกับงานนี้ทุกคนเราไม่เหมาะกับมัน โอ้ โอเค สุดท้ายเราก็ติดเอาอันที่ขาดนั่นแหละค่ะมาติด ต่อจากอันที่เป็นชิ้นส่วนยาวนะคะ เราก็จะติดสติกเกอร์เพิ่มไปนิดหน่อยนะคะ ให้มันดูแบบมีอะไรมากขึ้น ไม่ดูไม่แบบไม่แบบธรรมดาเกินไป ไม่งั้นก็จะไม่ใช่ Armeria เป็นไง สวยไหม สวยเนาะ แบบมันดูแบบมันสวยอะ ต่อไปค่ะเราก็จะติดเป็นชื่อเราเอง ชื่อของเราเนี่ยก็จะติดเป็นชื่อย่อเป็นแบบ เอ เอ็ม ชื่อย่อ อะไรอย่างนี้นะคะ แบบ Armeria ซึ่งถ้ามันเป็นสามตัวมันก็จะแบบไม่จ้าบ เราก็จะเลยต้องเป็นสองตัวแบบ ไอ เอ็ม ซึ่งมันก็ไม่ครบชื่อหรอกแต่ไม่เป็นไร เพื่อความจ้าบ นะคะ แล้วเราก็จะติดเพิ่มไปอีกชื่อหนึ่งเป็นชื่อศิลปินที่เราชอบ แบบจองอู เจ ดับเบิลยู อะไรอย่างนี้ ทุกคนก็สามารถ create ชื่อได้เลยนะคะ เราต้องแบบ ต้องสักนิดนึงอะเนาะ ต้องติดชื่อแบบว่ากลัวใครขโมย ซึ่งมันก็ไม่มีใครใช้อยู่แล้วแบบเรา เพราะว่ามันไม่ใครบ้าใช้แบบนี้ แล้วก็ไม่มีใครที่จะแบบติดสติกเกอร์ได้แย่ได้แย่ขนาดนี้ My God เราก็จะติดทั้งหมดสองชื่อเนาะ เพราะว่ามันจะดูสวยกว่าอะไรอย่างนี้ มันจะแบบ อืม สองชื่อ มันจะแบบดูมีอะไร ซึ่งแบบทุกคนก็จะเดาว่าชื่อใครอะสองชื่อ ทุกคนอาจจะติดชื่อแฟนได้ได้นะ ถ้ามีแต่เราไม่มี ซึ่งนี่มันกลับหัว เดี๋ยวเราก็จะเอารูปขึ้นให้ข้างๆนะคะ ซึ่งมันกลับหัวเนาะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฉีดหน่อยสักนิดหนึ่ง ล้างมือหลังแปะเสร็จนะคะ นี่เราซื้อเป็นแกลลอนเลยนะ ไว้เติม เรามีทั้งหมดสามอันนะ ที่มันเป็นขวดแอลกอฮอล์ แล้วก็เก็บให้เรียบร้อยนะคะ หลังใช้เสร็จก็เก็บให้เป็นที่เป็นทางนะคะ ไม่งั้นก็จะมีโจรนะคะ มาขโมยสติกเกอร์ของเราที่ราคาไม่แพง แต่ก็ไม่ถูก เราซื้อมาตอนเจ็ดเจ็ดนะคะ มันก็เลยราคาถูกหน่อย แต่ถ้าไม่ใช่เจ็ดเจ็ดเราก็ไม่รู้ว่ามันจะลดไหมนะคะ ก็เสร็จเรียบที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย